ถามว่ามูลนิธินี้เน้นในเรื่องอะไร ต้องต้องบอกว่าชื่อแรกก็คำว่าพุทธะก็คงเกี่ยวกับศาสนาพุทธเป็นหลักนะคะ นั้นส่วนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด กิจกรรมตรงนี้โครงการนี้ขึ้นมา ในส่วนของ ตัวดิฉันเองตอนนั้นที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการเขตก็ได้ทำหนังสือ ในการขอจัดตั้งนะคะ ภายหลังที่เรามีการประชุมในส่วนคณะกรรมการแล้ว ก็ทำหนังสือขอจัดตั้งอย่างเป็นทางการ พอตรงนี้อนุมัติมาเสร็จเรียบร้อยเราก็มีการประชุมอย่างเป็นทางการ ประชุมครั้งแรกเนี่ยเราเราได้มีการมีผู้เสนอในเรื่องของจะเสนอที่ ตรงสุพรรณบุรี ว่าจะตัดตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมตามที่ได้ได้ได้ตั้งตั้งใจเอาไว้นะคะ ปรากฏว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากเจ้าของที่ มีการเปลี่ยนแปลงไปก็เลย ย้อนกลับไปที่ พะเยานะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะว่ากวานพะเยาในอดีต จะว่าเป็นอดีตชาติหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่มีความรู้สึกตรงนั้นว่าเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา ก็มีคนมา เอ่อมาบอกทางพระครูไทยค่ะ อยากจะ เอาที่ตรงนี้ร่วมในการทำเป็นสถานปฏิบัติธรรม ก็เป็นจุดเริ่มต้นจุดดีๆ มูลนิธินี้ก่อตั้งไม่นานนักแต่กิจกรรมมากมายไก่กอง แต่ก็เป็นสาธารณกุศลทั้งหมดนะคะ ถามว่ารายได้ได้มาจากไหนก็ต้องก็ต้องบอกว่าญาติโยมเนี่ยแหละ เราเราเป็นแค่ตัวตัวกลางในการที่จะบอกผู้มีมีจิตกุศลมาร่วม ก็มีความรู้สึกว่าเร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 าโชคดีนะคะ เกิดมาเป็นคนแล้วแบบเราเราได้ทำคุณต่อแผ่นดินน่ะ โดยเฉพาะเราดูแลพระพุทธศาสนาด้วย เราโชคดี เราได้สะสมบุญไม่รู้จบ ก็คิดว่าก็จนกว่าจะหมดอายุไขเราไปเองนะคะ ด้วยความ กตัญญูต่อแผ่นดินนะคะ แล้วก็นึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์บอกว่าการให้เป็นเป็นสิ่งที่ ทำให้เราได้ได้มีความสุขมากที่สุด ฉะนั้นจุดแรกก็คือเราอย่างที่บอกอะค่ะ ผู้ที่ยากไร้ต้องให้กับผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ขาดแคลนผู้ที่ มีความต้องการเขาจึงจะเห็นคุณค่าในการให้นี้ ถามว่าประทับใจประทับใจทุกกิจกรรมค่ะ แต่เรามองดูว่ามันเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเราจะมีโครงการใหญ่ๆ ก็คือจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามูลนิธิพุทธสุวรรณภูมินี้เราจะเดินไปสู่เป้าหมายอย่างไม่รู้จบนะคะ ก็คือเราจะทำคุณทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน เพื่อเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน ถวายเป็นพระราชกุศลในในในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเราเริ่มต้นจากในในในยุคของพระองค์ท่านนะคะ ก็ ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่ามูลนิธิพุทธสุวรรณภูมินี้ เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นผู้ให้ แล้วก็ ยินดีที่จะรับ พี่น้องประชาชนท่านที่มีกำลังจะมาสมทบร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนี้ ก็ ทางเรายินดีต้อนรับ แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะมาทำประโยชน์ร่วมกันค่ะ ขอขอบคุณค่ะ